It's too late now, I remember you. ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบูฟีนี่ก็การจัดอันดับในครั้งนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะที่ในปัจจุบันรถกวาดทุนระเบิดถูกออกแบบมาให้มี AI ทํางานได้ด้วยตนเองอัตโนมัติหรือระบบที่ใช้ควบคุมจากระยะไกลแล้วซึ่งเราก็จะคัดเทคโนโลยีเหล่านี้การกวาดทุนระเบิดที่ใช้ยานพหนนะแทนที่จะเป็นตัวบุคลากรเข้าไปกอบกู้ตัดวงจรระเบิดซึ่งมันจะมีออปชันความปลอดภัยของเทคโนโลยีและลดหุ้มเกราะแบบไหนบ้างวันนี้ผมจะพาทุกคน พบกับ5สุดยอดยานยนต์เคลียร์ทุนรละเบิดสุดล้ำสมัยปี2022 อันดับที่ r h e ABVM 1นึ่อันี่5 ABV M 1 1 5 0เริ่มตอนกันที่เทคโนโลยีของกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐไปกันก่อนเลยด้วยแม้มันจะเป็นหนึ่งเดียวในการจะอันดับของเราที่ไม่ได้ใช้ระบบ AI ในการทำงานใช้ลูกเรือ2คนในการออกคำสั่งและดำเนินงานแต่ก็ถือว่ามีระบบเทคโนโลยีตัวช่วยและออปชันไปพร้อมกับ ความแข็งแกร่งที่ล้ำหน้ามาให้เยอะพอสมควรโดยแน่นอนว่าทรงของตัวรถมันก็มีพื้นฐานมาจากรถถัง m 1 a หาบัมมันถูกออกแบบมาเป็นเฉพาะสําหรับการกวาดล้างทุนระเบิดและทําลายสิ่งกีดขวางด้วยคันไถ่ยแบบธรรมดาสําหรับทําลายทุนระเบิด แต่ลูกเล่นเพียงเท่านี้ยังไม่หมดมันยังมีสายกวาดทุ่นระเบิดที่ภายในจุระเบิด C4 ขนาดเล็กเอาไว้สําหรับเป็นแรงกระตุ้นระเบิดแสวงเครื่องให้ทํางานในการเคลียร์พื้นที่การระยะไกลกว่า137เมตรไว้อีกด้วยอันนี้ถือเป็นออปชันหลักที่พวกเขาใช้ในการทําลายทุ่นระเบิดซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่าที่ถูกใช้งานกันมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเมื่อมันยิงออกไปแล้วไอ้สายจุดชนวนระเบิด สามารถโหลดใหม่ได้ด้วยการใช้เครนจุกระบอกจรวดใหม่ได้อีกครั้งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดบอดที่ทําให้การใช้งานมีความล่าช้าแต่เมื่อเทียบกับระยะทางก็ถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะและไม่ต้องบวกกับระเบิดโดยตรงอีกด้วยบนรถมีกล้องมอง360องศากล้องมองในเวลากลางคืนด้วยอินฟราเรดและยังติดตั้งเครื่องวัดระยะเลเซอร์มีออปชันของการทําเครื่องหมายบนช่องทางมีระบบควบคุมระยะไกลและระบบตีเส้นความปลอดภัยในการทําเครื่องหมายในพื้นที่ที่ได้ รับการเคลียร์ทุนระเบิดออกไปแล้วด้วย AI ตัวรถสังเกตได้ง่ายๆเพราะมันผูกตัดปืนใดออกไปเพิ่มตัวเกราะป้องกันด้านหน้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเกราะป้องกันปฏิกิริยารุ่นล่าสุดทําให้มันสามารถป้องกันอาวุธต่อต้อตานรถถังในระดับสูงที่ติดตั้งหัวระเบิดต่อต้านรถถังได้หรือ RPG 7ตัวรถให้อาวุธต่อสู้อย่างปืนกลหนาขนาด12.7ม mm, ิลลิเมตรและเครื่องยิงลูกระเบิดควันเข้ามาในการป้องกันตัวซึ่งในอดีตปี2010มันถูกพิสูจน์ในการใช้งานมาแล้วในสงคราม อฟการิสถานในการต่อสู้กับกลุ่มตาลิบัน อันดับที่4โบเซน่า5เทคโนโลยีจากประเทศสโลวาเกียกับความสามารถที่แม้จะไม่ใช่ AI เต็มระบบแต่ก็เป็นระบบที่อัตโนมัติด้วยการควบคุมจากระยะไกลเออนะครับผมประเทศสโลวาเกียเนี่ยเรื่องของระบบการทํางานเทคโนโลยีด้านการอาหารของ AI และระบบควบคุมระยะไกลถือว่าได้กินชื่อเสียงมาบ่อยพอสมควรเลยโดยตัวทําลายทุ่นระเบิดก็มีการติดตั้งโซ่ตินตะขาาแบบหมุนเพื่อทําการกําจัด โดยนอกจากนี้มันยังจะกวาดล้างหน้าดินทำลายพวกุ่มไม้พืชพันธุ์ขนาดเล็กๆได้ไปในตัวอีกด้วยช่วยเคลียร์ทางในระดับความลึกที่800มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับลักษณะของเครื่องยนต์และการปรับการทํางานมันมีความเร็วในการทํางานอยู่ที่9กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทนทานต่อแรงระเบิดได้ที่9กิโลกรัมไม่เทียบกับระเบิด t ี t วิธีการทํางานรีโมทคอนโทรลสามารถใช้งานได้ในระยะ5กิโลเมตรอุปกรณ์สามารถฮอดออกเพื่อ er เปลี่ยนชุดการทํางานได้ก็คือซื้อไปไม่ใช่แค่ในเรื่องของการกวาดล้างทุ่นระเบิดอย่างเดียวมันยังจะใช้ในการขนส่งการทําไล่ไถยนาปรับหน้าดินระบบนี้ของโซโลเกียก็มาพร้อมจบในตัวเดียวเลย ถึงปัจจุบันเท่าที่ผ่านมามันก็มีการใช้งานอยู่จำนวนมากเลยนะเพราะเป็นเทคโนโลยีการพัฒน,นามันตั้งแต่ปี1980นู่นแล้วอัน,นดับที่ 3, ดีเกอร์ D3 จากประเทศสวิสเตเซอร์แลนด์ ล่างขึ้นด้วยองค์กรภายในที่ไม่สแสวงหาผลก,กาไรในปี2008โดยหน้าตาของมันก็เหมือนกับ,บรถกวาดทุนระเบิดทั่วไปเลยนะแคบจะแยกจากตัวอื่นไม่ออกเพราะพวกเขามีการใช้โครงดีไซน์ต่างๆและเทคโนโลยีมาจากทางประเทศฝรั่งเศสตัวท็อปอย่างโคเอเชียแลโมเซมบิกโดยออปชันของมันถือว่ามีความล้ำหน้าพอสมควรเพราะนอกจากจะมีระบบควบคุมจากระยะไกลแล้วยังมีระบบสั่งงานด้วย AI ที่กําหนดจุดด้วยระบบ GPS ที่มีความแม่นยํา ตัวโครงของรถด,ด้านล่างถูกออกแบบมาเป็นทรงตัวีเพื่อให้เบนเข็มแรงระเบิดออกไปได้ทั้งสองข้างการกำจัดระเบิดใช้เครื่องมือโซ่ตินตะขาบที่รัสมีในการกำจัดระเบิดที่ระดับความลึก25ซนติเมตรด้วยอัตราการทำงานเคลียร์ทุ่นระเบิดได้ที่1,000ตารางกิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนระบบควบคุมก็สามารถสั่งงานได้ในระยะ500เมตรถือว่าสั้นนะแต่ข้อแนะนำในการจำกัด ทำลายทุนระเบิดเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วจะต้องใช้ระยะห่างเริ่มต้น300เมตรแต่ก็ต้องมีการคงระยะความปลอดภัยไว้นอกเหนือจากระยะนี้อีกด้วยเช่นกันโดยปัจจุบันมันก็ถูกใช้งานจริง,รงๆมาแล้วทั้งในเซเนกัลสตูดนและชารดด้วยความช่วยเหลือขององค์กรการกุศลของสวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้นี่เอง best อันดับที่สองอุลาน6กับฐานะของตัวท็อปกองทัพรัสเซียนในเวลานี้มันเป็นระบบที่ถูกออกแบบมาอีกขั้นหนึ่งด้วยการอิงเทคโนโลยีจากประเทศโคเอเชียตัวท็อปของเราใน EP นี้มันเป็นหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดอนเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้กับหลากหลายกิจกรรมและในเวลาปัจจุบันมีภาพและคลิปวิดีโอมากมายยืนยันว่ามันถูกใช้ในสงครามแนวหน้ากับยูเครนซึ่งในอดีตมันก็เคยถูกใช้ในสงครามซีเรียมาแล้วเช่นกันทําให้ภาษีในสงครามความน่าเชื่อถือมีไม่น้อยเลยตัวรถมีกล้อง มองวิดีโอ4มุมที่สามารถมองภาพได้แบบเรียวทมม360องศาโดยที่ผู้ควบคุมสามารถควบคุมรถได้จากระยะปลอดภัยไกลกว่า1กิโลเมตรจากจุดทํางานของระเบิดซึ่งการทํางานของมันก็จะใช้ใบมีดปาดหน้าดินในการทําลายระเบิดนอกจากนี้ด้วยความอเนกประสงค์ของมันมันยังจะมีแขนก้นแขนตักแบบรถเทนเลอร์แขนแบบเชนและแขนแบบขี่ในการยกสินค้าต่างๆที่รองรับน้ําหนักได้มากกว่า1000กิโลกรัมซึ่งความเร็วในการกวนทุนระเบิดของมันอยู่ที่5กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวรถมีก่อ นาเพียงแค่10 m mm, มมซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะแต่ขนาดที้เนี่ยก็เพียงพอที่จะสามารถป้องกันอาวุธขนาดเล็กได้อย่างเช่นพวกปืนขนาด7.62 mm มมและที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือมันสามารถรับแรงระเบิดที่สามารถอยู่รอดได้กับระเบิด TNT 60กิโลกร,รัมเลยถือว่าเยอะเลยนําไม่ธรรมดาตัวที่มันสามารถใช้งานอยู่ได้ต่อเนื่องการยาวนานกว่า5ชั่วโมงในอัตราการสิ้นเปล่ยนเชื้อเพลิงอยู่ที่25ลิตรต่อ1ชั่วโมงตามประเภทของชั้นดินและขั้นตอนการปฏิบัติงานเป็นระบบที่มีความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยดีครบมากๆเลย They want the best ันดับที่1 MVC กับเทคโนโลยีของประเทศโคเอเชียตัวท็อปของเราและมันการันตีมันด้วยระบบกวัดทุนระเบิด ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกอีกด้วยอันถูกส่งออกไปขายให้แล้วกับ25ประเทศในจํานวนนี้มีกองทัพทหารที่ใช้งานอยู่15กองทัพที่ใช้งานมันรวมถึงองค์กรสหประชาชาติที่ยอดขายถล,ล่มทลายส่งออกไปแล้วทะลุ200คันโดยมันยังได้รับการยอมรับจากกองทัพสหรัฐอีกด้วยกับการซื้อมันไปใช้งานแล้วมากกว่า38คันมันถูกทดสอบใช้งานทั้งในสงครามอัฟกานิสถานอิรักและสีหลังกาอันคอนเฟิร์มว่ามีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีระบบควบคุ ใช้ระบบ AI กล้องมองภาพวิดีโอขั้นสูงที่ติดมากับตัวรถและทํางานได้โดยอัโตโนมัติหรือควบคุมได้จากระยะไกลเองมันแตกต่างจากรถคันอื่นคือมีหัวสําหรับใช้งานค่อนข้างเยอะนะใช้งานได้หลากหลายประโยชน์และที่สําคัญไปกว่าน,นั้นคือมันไม่ต้องมีการถอดเปลี่ยนหัวสําหรับการใช้งานใดๆเลย ถือว่าเป็นตัวช่วยประหยัดเวลามากๆเพราะส่วนหัวของมันการใช้งานจะถูกจัดเก็บไว้ด้านหลังของตัวรถที่มีทั้งแขนกลเฉพาะสามารถควบคุมดึงออกมาใช้งานได้เลยถือว่าดูดีเลยนะอันมีระยะในการควบคุมและสั่งงานในรัศมี1.5กิโลเมตรมันสามารถทํางานในเวลากางคืนได้ในที่แสงน้อยโดยกล้องมองแบบอินฟาเรดมีระบบ AI อตรวจสอบและจัดการวิเคราะห์ข้อมูลของตัวระเบิดที่มีความรวดเร็วสูงมีความสามารถในการกดทุนระเบิดที่ฝังลงลึกใต้ดินกว่า3 150มิลลิเมตรกับการป้องกันก่อนหนาสูงสุด20มิลลิเมตรที่ทนทานต่อทุ่นระเบิดสแสวงเครื่องและกระสุนตามมาตรฐานนาโต้6 2ม mm. ิลลิเมตรแต่ว่าการรับแรงระเบิดเนี่ยใต้สูงสุดเท่าไหร่ยังไม่มีการบอกตัวเลขออกมานะแต่ที่สําคัญไปกว่านั้นคือมีการรับรองมาตรฐานนาโต้ไปแล้วด้วยอัตราการสูญเสียน้ำมันภายในการใช้งาน1ชั่วโมงบริโภคไปมากกว่า25ลิตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวและนี่คือเทคโนโลยีทั้ง5อันดับของเราในวันนี้ซึ่งจากข้อมูลของยูนิเตปัจจุุบันนีทนท่่เิดาาวถ ฝังอยู่ในใต้ดินมากกว่า1 1 0ล้านชิ้นจากทุกๆดินแดนของทั่วประเทศอันเกิดจากความขัดแย้งเมื่อ50ปีที่ผ่านมาซึ่งไอเทคโนโลยีการกวาดทุนระเบิดเหล่านี้นั้นในอดีตเรามักจะต้องลงทุนกับบุคลากรทําให้มีราคาแพงและที่ขาดไปไม่ได้นืนเรื่องของความอันตรายที่ต้องฝึกบุคลากรให้มาพร้อมเป็นอย่างดีและต้องใช้ระยะเวลายาวนานถือว่ามีข้อเสียเยอะมากและระบบเทคโนโลยีเหล่านี้ก็จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ของวงการทหารและเพิ่มความปลอดภัยต่อมนุษย์ใครชอบกันจะอันดับแบบนี้ ลืมกดไลคสัคัที่ช่องบูฟินิกด้วยนะครับผมส่วนตัวผมนะขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ They finally think you're wounded yeah. Then it's your chance to be ruthless